ปู่ขาวมาแล้วเด้อครับพี่น้อง
นิมนต์ปู่
เอฟ ซี บัดนี้
ความมึนหายไปแล้วพี่น้องเหลือแต่ความขลังบัดนี้
มึงอีหลี
นั่น
อ้าวมาแล้วบาดนี้
มนเด้อปู
หาปู่ขาวมาแล้วพี่น้องครับปงหนึ่งพี่น้องหายไปเปิดแล้วครับ
อานิมนต์ปู่เป็นจังไดน้อมาให้โชคให้ลาภลูกหลานต่องวดเด้อปู่เด้อ
เอ อเลขปูเขาคักเนาะสามตัวได้ไหมอืมเตรียมกระดานไว้ให้ปู
เตรียมกระดานเอาปู่มีหยังสิเว้ากับลูกกับหลานบ่
ปูมาไปน้อเนาะ
มาไปมาไป
มนต์เด้อ
มาแล้วนี่
มาแล้วบ่ปู
มาแล้วปู่มาแต่ไสจ้าปู่
โอ้มาแล้วบาน
ไปเบิ่งเลขมาวันหนึ่ง
ไปเบิ่งเลขมาวังหนึ่ง
อืมไปเบิ่งเลขมา
ห้อยเลขคือหัวแต่ออกปูไปเบิ่งมาแล้วบ่ปู
เออเพิ่นมาจากกองสลาก
มาแล้ว
ปูไปต้องวดให้ลูกให้หลานเลยเนาะ
เพิ่นไปต่องวดให้
โอ้ปูไปตองหวดมาแล้วบาดนี้
ค่ะ
นั่นน่ะรูปหนวด
อืม
เป็นไดปู่บอกเลขให้ถือบ่
โอ้ถือ
ถึกอยู
เอกคักอยู่
ถือกคัก
เขา
่ปู
ปู
ฮอดสามตัวทั้งบนทั้งล่างเลยว่ะ
ปู ปูไม่กันเท้าปูค่ะ
ปูเหยียบไว้ให้ออกอีหลีทั้งเป่าทั้งเหยียบเนาะ
อืมแม่น เนาะแม่นอยู่
ทั้งทุบบ่อยู่กับ
อู้ทั้งอันเอาอันนั้นเนาะ
แม่น
ทุบไว้ไหมปูเฮ็ดให้คักอยู่
มีเทิงคาถามีเทิงโอ้หลายอย่างต่อ
จ้ะ
วันนี้ปู่มาปู่กับสิไปของดี
โอสาธุ
ปูจะมาให้ของดีอีกบ่ค่ะ
สาธุ
แม่น
สาธุสาธุปู
เออ
มีอย่างแน่นอปูของดี
ปู่มาเที่ยวรางวัลได้อีกวันนี้
เอารางวัลที่หนึ่งค่ะปู
รางวัลที่หนึ่งบ่ปู
ที่หนึ่งเหมือนเดิมที่
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมปูหุ่น
เหมือนเดิมแล้ว อืม
ปูว่าเอาเหมือนเดิมตีว่าสั่นค่ะ
โอ้ปูคือใจดีแท้น้อมาฮอดมาถึงก็สิให้
อืม ปูสิเอารางวัลให้เหมือนเดิม
โชคให้ลาภให้พี่น้องเอฟ
เอาเอาให้เอาคือบางหนึ่งนะปูที่ก็เลขอันปูเด้อหาแปดศูนย์น่ะเด้อให้ตรงๆเลยเด้อปู
ซีแล้วเนาะ
เอ้าปากกามานี่ปู่สิเขียนให้
ปากกามาบ้าน
โอ้เน่ๆอยู่ทั้งหน้าปูนี่เจ้าค่ะปู
อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยปูนี่
คำหาได้เด้อปู
อ้าวปูปูเห็นบ่
อืม อืม
เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปูเด้อ
อืม
เอาตัวเลขซุ่มอยู่ข้างล่างออกรุ่น
อืมเอาออกนะ
เพิ่นสิมั่ว
อืมเอาเอาคิวๆคือวันหนึ่งเด้อปูเด้อให้ลูกให้หลาน
หนึ่งให้เจ็ดปูหนึ่งให้เจ็ด
เจ็ด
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 เจ็ดปูสิไม่ขีดอยู่กลาง
อ่า
เจ็ดแปดศ
เจ็ดแปดศูนย์
ู
เอามาอีกแล้วบ่ปู
นย์
มาอีกแล้วพี่น้องบัดนี้
เออคือน้อยแท้ปู่
แปดเจ็ด
เอาอันนั้นคือคือน้อยแท้น้อตัวทั้งนั้นปู
อืมตัวน้อยแต่เนาะ
เอ อบาดนี้พี่น้อง
เจ็ดแปดศูนย์
เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย
กับแปดเจ็ด
เป่าให้แล้วเป่าให้แล้วค่ะ
อืม
จึบ
บุญ
จึบ
อืม
โอ้อยากได้เลขอันในเนาะบานนี่เนาะ
อา
คืบแล้วบัดนี้พี่น้องคืบแล้ว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เลข
จึบ
อืม
ปูเอามาให้เนาะจ้ะ
นี่
อ่า
นี่
อืมอืม
เอา
ไอ้ต่องวดเลยพี่น้องบาดนี้
อืม
เอ้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลขอันปูแน่
ปูบ่มีเลขอันบ่งวดนี่อันบ่ปู
ลูกหลานเสียวเล็กอันที่
จ้
แมน
เพิ่นอันไปเพิ่นอันไปไปปู
า อันบ่ปู
มันอั้นบ่
ได้อัน
อัน
อัน
อั้นย่ำใดออกย่ำนั้นได้อพี่น้องให้จำคำเว้าคำนี้ดีๆนะครับ
อืมเอา
สองงวดแล้วแต่ออกเลขอันนี่
ครับ
อืมขอเลขอันน้ำปู
เลขอัน
อืมเลขหยังน้อ
ห้า
นี่ละเลขหาเอกลักษณ์ของปู่ขาว
เลขห้ากลับหลัง
เจ็ด
เจ็ด
ห้าเจ็ด
อะ
ศูนย์
อันแท้บ่ปู่
ศูนย์
อันเด้ไอ้สองตัวบ่
เอาสองตัวก็เอาปูเอ้ยประท่านทรัพย์ให้ลูกให้หลานแน่
เอาปู งวดที่ผ่านมาแปดศูนย์ศูนย์แปดอันออกเสยพี่น้องนี่คือใกล้กันแต่นอกบ้านนี่
อืมมัน
ศูนย์เก่าป่ะนี่
อีหยังดอกปู
ศูนย์เก้ากับห้าเจ็ดศูนย์
อ่า
ปู่อ่านให้ลูกฟังแหน่ปู่
ศูนย์เก้า ห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้า
โอ้
ศูนย์ก็โอ้ชัดเจนปู่ชัดเจน
มาตรงกันในนอกบ้าน ตรงกับของไม่ไล่ตรงกับของไม่ชี้แต่นอกบ้านศูนย์เก้า
เอา กูก็มีสำนีแหละ
ให้น้อยๆแข็งๆบ่ปู่
เอาแน่จับกันน้ำแน่
อืม อ่า
โอ้สาธุสาธุ
จับเบาจับเบาให้ปู่จับให้ลูกให้หลานมึงดูจับไว้มึงดูลูกหลานไทยก็คักมึงกันนี่
ปู่เบิ่งทางได้บ่ปู่ปู่ของเพิ่น
อ่า อ่า เออนั่นล่ะอันปู่ถือไว้อันลูกหลานเบิ่งตัวบ้านนี่โอ้เลขอันก็มีเลขอันนั้นก็มี
ยกขึ้นอีกนะปู
เออได้ได้แล้วปู่โอเคแล้วปู่บัดนี้
ได้ไป
เอาอ่านให้ลูกหลานฟังแหน่
จะไปรูปตัวหนวดนั่นมันสิผูมาแล้วหนวดนั่น
ย่านแต่บ่รอปู
เออ
อืม
เจ็ดแปดศูนย์
เอออ่าน
กับแปดเจ็ดแม่นบ่ปูทั้งบนน่ะ
แมน
แล้วก็เลขอ่านมีห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์เก้าแม่นบ่ปู
แมน
อ้าวบาดนี้ปูก็บอกว่าแม่นแม่นแล้วนะ
ห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์เก้านี่เป็นเลขอัน
คันอั้นยามใดออกยามนั้นเด้อพี่น้องเอฟ
จ้า
ซี
เลขอัน
อืมเลขอันปู
เอา
ออกเลขอันสองงวดซ้อนแล้วพี่น้อง
ครับ
เอาปู
สาธุสาธุ
ปูมาฮอดก็บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้อง
อืมมีหยังสิอันอันนี้อันบ่อันฝาก
บ่
เอฟ ซี ซุ่มอันเพิ่นโซ่เพิ่นหมานน้ำปูบ่
ปูอยากได้หยังบ่น้อปู
อืมอยากได้หยังบ่
ชุดขาว
โอ้
ชุดขาว
ปูอยากได้ชุดขาว
หน่อยอะไรนั่นตัวเอาชุดขาว
ปูอยากได้ชุดขาวเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเออเพิ่นอยากให้ร่างน้องเบสใส่ชุด
โอ
ชุด
ขาว
้
ขาว
ชุดขาว
เพิ่นอยากได้ชุดขาว
โอ้
ใส่บ่เนาะล่างใส่บ่เนาะปูเอ้ย
มาสั่งอันอันหอประทับน้ำมันอันอันอันน้ำมันลูกหลานนี่เด้อปูเด้อขออัดขอเบียร์นี่เด้อ
ปูมนเด้อ
ม่นระบบปู
ม่นแล้วติปู
คำว่าม่นนี่คือไปเด้อครับ
ปูบ่ให้ป้อนลูกหลานเนี่ยบอกปู
ให้พ่อนลูกหลานก่อนเด้อปูจังม่น
ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
ให้มีเงินมาสร้างวัดดงน้ำเพิ่นเด้อ
สาธุ
เอาสำนี่ละ
สา
สาธุสาธุชัดเจนละปูบาดเนี่ย
ชัดเจนเลยเด้อบาด
เอา
เดี๋ยวเด้อ
คำว่าม่นนี่ปูคือไป
ปูม่นแล้ว
นะครับ ปูม่นแล้วปูไปนะครับ
เขียนคำว่าเลขอันไหนเนี่ย
อืมเลขอัน
โอ้ยโอ้ย
อ่า
ปูฤาษีช่วงปูแล้วรอด
เป็นน้องเบสแล้ว
อันนี้เป็นน้ำหนวด
นะครับ
อ้าว
หนวดคุ้นนั่นไหมแม่
ไปแล้วคือตัวตนของอ่าน้องเบสแล้วบาดนี่ค่ะเนี่ย
เนี่ย
เอาสิมาอีกดิ
นี่คือของแท้
อืม
บัดนี้
ปูฤาษี
สัจจะและวาจาว่าถ้าอันปูมาจะค่อยสิให้
เจ็ดแปดศูนย์แม่นบ่แม่น่ะ
ว่าสั้น
ตรงกับเลข
แล้วก็แปดเจ็ดนะ
แม่เอาเงินหรอมาแม่
แปดเจ็ด
ตรงกับที่มิน
น้องเบส
เอาวะเนี่ยรางวัลน่ะ
มามานี่รางวัลน่ะสัจจะและวาจายังวะอุ้ย
เอารางวัลมาสิบ่ได้ติ
เอาเมซี่
แม่ซี่ได้หลายแล้ว
เอาพี่พี่
เอาสวัสดีครับก่อน
นี่ได้เดียนั่นคอน
พี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลัง เบื้องหลัง
เบื้องเบื้องหลังนั่น
จ้าเบื้องหลังใส่ละใส่ละเบื้องหลังอยู่ทั้งหลังพี่
เบื้องหลัง
นักเงินนับเงิน
ผู้ใดนับเงินอยู่นี่จ้า
เบื้องหลังน้ำเงินบ่
เอากินแล้วก่อนนี่กินแล้วก่อนนี่
ปูขาวท่านจะเอาคนในสุดอยู่มันจะลงอะไร
ค่ะเบื้องหลังเบื้องหลัง
เออบัตรเขาเห็นธุระแล้ว
เอาไม่ยืมซื้อเลขในเด้อบัดนี้ป้าคือได้หลายแท้
กินได้กินได้
พันปี
พันสี่
นี่แล้วค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ
เนี่ยปูขาวบอกเลขถึงสามตัวนะ
อันนี้เป็นเลขปู่
ระวัง
ขาว
ที่ปูออกไปแล้วนะครับ จะเป็น
อ่า
คนละกลับเลยนะครับ
ปูเพิ่นบ่มาโดนเพิ่น
อันนี้ อันนี้รางวัลให้
เป่าไปเป่ามา
สำหรับเพิ่นให้เขาสามตัว
ครับมีรางวัลครับ
มันก็ทักมาหลายอยู่อยู่ในช่อง
กำลังไหลมาอยู่เรื่อยๆนะครับ บางเที่บางที่มันก็
ปู่ขาวประเทศลาวเด้อครับตัวเลข
ไล่ไม่ยังก็สุดแท้แต่พี่น้องจะสะดวกในทางใดนะครับโอนมาตรงจะถึงผู้ฤาษีถึงอ่าแม่ไล่หรือว่า
มัน มัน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 บังตรงนี้แม่
ไป
เอาตูดออกไปข้างนอก
ครับเดี๋ยวนี้ทาง
ตูดกระดาษ
วัดหลวงนาเพิ่นก็ว่างรากฐานไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เฮาเงยกล้องขึ้นมา
ฐาน ของประตูโค้งซุ้มประตูโค้งนะครับพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะร่วมสร้างร่วมแปลงคนละนิดคนละน้อยนะครับ ร่วมกันไปนะครับก็จะสำเร็จอยู่ไว้
เอา ปูฤาษีหน้ารอดอันนี้สุดท้าย
เสียงบ่มานํ
เลยมานั่ง
ไปเลยค่อย
โยกไปเดี๋ยวไปเอามาแล้ว
อ่ะมากับบ่เสถียรดิ
ต่อไปเป็นปู่